เออ ในโทรศัพท์กะ เหลนหม่อนกะ เต้นสามคน
ตังในตี้เปิ้น เปิ้นก็ว่า
อ๋อ ตี้เซ็นทรัลนะกะ อันไหนบ่ฮู้นะ ของไอ้ต้อมลงใหม่กะ น้องบ่ตันหัน หืม
ไอ้ต้อมหันเมียมันอยู่
หันหมอวิวอยู่ หันเมียหมอล่าอยู่ มาอยู่ เอ๊ะ
หมู่นั้นหัน
หมู่นั้นหัน อ๋อ ตี้เต้นตี้เดินหน้าห้างนั่นกะ
ขยะ
เออ ขยะแขยะ เออ ตั๋วน้อยมันลวกได้นะ ตึงลวกเหมือนคนละอย่าง ลวกตึงสามอะ สลัดตึงสามอะ คนละอย่าง อี้ว่าอันบ่พ่องป้อมันนะ อันว่าจั่งใดอะ พ่อ พ่อว่ะ พี่พลอยไม่ให้หนูเล่นว่ะ ไม่ให้หนูดู ไม่ให้หนูเล่น แต่หลาย แต่คืออยากได้เทปได้อัน แห่งอันของป้อเล่นอีกอะ เปิ้นจะหื้อดู แล้วป้อมันว่า มีจริงเหรอ อีกอะเนาะ แต่ว่า เอ็นะ มีจริง ไม่เชื่อพ่อก็ดูกล้องวงจรปิดสิวะ <laughs> หม่อนอู้เถิงหลานนะ มีความสุข เหลนมีความสุข บอกว่าอันดูป้องกล้องวงจรปิดสิ อี้วะ ลวกขนาดเนาะ เออ น่าเหมือนกับอู้แบบเหมือนคนใหญ่อะ วันนั้นเจ้าไปเข้าไปหาในห้องนะ อยู่กับปี้เลี้ยงกั๋นนั่นนะ ปี้เปิ้นก็ดูกั๋นสองคนละ อันน้องพีทดูคนเดียว อ้าว หาวละ ใค่หลับแล้ว ตื่นเจ๊าแหมมานี่แหละ หือ
ตื่นเจ๊าละ
โอ้ ไปตื่นอย่างเจ๊าหื้อเจ้นน่ะ ตื่นเจ๊าก็หลับเลย อู้เถิงเหลน อัน อี้ว่า ย่า ว่าจี้นาฬิกาหื้อเจ้าผ่อนะ ย่า อี้นะ มันอู้ฟังบ่ชัดอะเนาะ เฮาบ่ใค่ฮู้เรื่องเนาะ เออ ย่า เวลาหนู อี้ว่า เวลาของหนู อี้ว่า มันบอกนะ มันเล่าหื้อเจ้าฟังว่า ดู เจ้าจะถามว่า อันดูเทป ทำไมดูเล่นกั๋นอี้กะเนาะ จี้หื้อเจ้า จี้นาฬิกานะ จี้นาฬิกาบนปู้นนะ แล้วบอกเล่าหื้อเจ้าฟังเป๋นอย่างเป๋นอย่าง เจ้าก็ฟังฮู้เรื่อง เจ้าเลยถามปี้เลี้ยง หมายถึงอะหยังวะ บอกว่า แม่บอกว่าถ้าถึงเวลา 1 ทุ่ม ดูโทรศัพท์กันได้ เล่น ดูอะไรกันได้ อี้กะ มันบอกหื้อเจ้านะ อ๋อ อี้หนอ ไปอู้หื้ออัน อี่ปี้ลุกงานมานะ อู้หื้ออ้ายฟัง โอ้ มันหลวกตั๋วน้อยนะ บอกหื้อเจ้าฟังว่าเล่นได้อี้กะ เวลานี่ เวลาของหนูอี้กะ อู้หลวกขนาดอะ นี่เต้นยอกๆ กะ เออ เดี๋ยวหื้อหม่อนผ่อก่อน อันเดียวกั๋นก่อ เต้นยอกๆ อี้ <laughs> น่าฮักอะ <laughs> หม่อน เออ หม่อนอายุยืนนะ 83 นะ แต่ว่าได้เห็นเหลนเนาะ น่าฮักคิดถึงอะดิ ฮะ เดี๋ยว